เอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นกับผมบูมบูมในเกม Roblox Map Creatures of Sonaria สำหรับวันนี้ครับก็จะมาเล่นเป็นเจ้าสัตว์ Dev ตัวใหม่นะครับตัวนี้มีชื่อว่า Archalium ก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณน้องซันเซเวลนะที่สนับสนุนตัวนี้เข้ามานะครับให้ผมได้มาเล่นให้ทุกคนดูนะ สปอร์ตของเจ้า Archalium นะครับเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ และก็มีริบบิ้นสีทองอยู่บนขนของมัน มันมีปีกหลายปีกทำให้โบกสะบัดบนท้องฟ้าและก็มันยังใช้ประโยชน์จากเมฆในการใช้ท่าพ่นของมันนะครับ สำหรับตัวนี้ครับเลือดอยู่ที่ สามพันสองร้อย damage สองร้อยยี่สิบนะครับ speed เวลาเดิน ยี่สิบสอง เวลาวิ่ง ห้าสิบหก แล้วก็เวลาบิน ยี่สิบหก นะครับ น้ำหนัก สองพันหกร้อย กิโลกรัม การเจริญเติบโตนะครับ สี่สิบ นาทีอยู่ tier สี่ ตัวนี้มีการป้องกัน bleed ครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็สามารถพ่นเมฆได้นะ โดยลมหายใจเมฆของมันเนี่ยจะเป็น skill ระยะปานกลางนะครับเมื่อพ่นใส่เป้าหมายนะครับก็จะทำให้ผู้ใช้เนี่ยได้รับการ boost การรักษาแล้วก็น้ำก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ stamina ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ต่อมานะครับเราไปเลือกตัวละครนะ เรามาดูเพศนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเพศเมียนะ เหมือนความแตกต่างที่ที่ท้องนะ อ๋อ เหมือนกับว่าเพศผู้จะขนน้อยกว่านะครับเพศเมียจะขนฟูกว่า งั้นผมเอาตัวเมียแล้วกันนะครับน่ารักดีแล้วก็เอาสีเดิมนี่แหละ สนับสนุนโดย ARC SHOP เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการเติม Robux ของแท้ราคาถูก อีกทั้งจำหน่าย ไอ ดี เกมออนไลน์และบัตรเติมเกมต่างๆมากมาย สั่งซื้อง่ายได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ARC SHOP โอเคมาแล้วนะครับ และนี่คือหน้าตาของเจ้า Archalium นะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่น่ารักสดใสนะ ตัวนี้ก็มีหน้าตาเหมือนมังกรนะครับมีปีกสามคู่นะแล้วก็มีขนปุกปุยเต็มตัว แล้วก็ลำตัวนี่พันไปด้วยริบบิ้นสีทองนะครับสวยงามมาก มีเขาที่เหมือนกวางนะ อันนี้เป็นท่าเดินของเขานะครับก็จะต้มเตี้ยมขาสั้นมากนะครับเหมือนกับสุนัขไส้กรอกเลย พัน <laughs> ธุ์อะไรว่าดัชชุนเหรอ ต่อมานะครับท่าวิ่ง ท่าวิ่งก็จะวิ่งเหยาะๆนะครับ โคตรน่ารักอ่ะ ผมชอบขามันมาก ต่อมานะครับมาดูท่านั่งนะ ท่านั่งก็จะประมาณนี้ <laughs> โอ้โหขา แล้วก็ท่านอนครับ เอา ท่านอนจมลงไปดิน ยังไงเนี่ย ลองขึ้นไปนอนบนหญ้าได้ไหม ปั๊บ ไม่ได้นะครับมองไม่เห็นเลย น่าจะเป็นการนอนขดนั่นแหละ อ่า แล้วก็ต่อมานะครับมาดูท่าโจมตี เป็นการกัดนะ แล้วก็จะมีท่าพ่นเมฆนะครับซึ่งต้องเป็นอดัลก่อนนะครับถึงจะใช้ได้ แล้วก็ต่อมานะครับมาดูท่าขู่นะ ก็จะเป็นการกางปีกนะ และก็ ท่าย่อนะครับหรือว่าท่าหมอบ ก็ประมาณนี้ มาฟังเสียงร้องครับเสียงร้องที่หนึ่ง เสียงร้องที่สอง เสียงร้องที่สาม เสียงร้องที่สี่ ประมาณนี้นะครับ และก็มาดูท่าบิน เวลาบินอยู่กับที่นะครับก็ประมาณนี้ ตัวยาวมาก ตัวนี้มีสี่ขานะครับ แล้วก็ ท่าบินร่อนนะบินไปข้างหน้า ประมาณนี้ครับค่อนข้างไว แล้วก็ท่าร่อนนะ กด F ก็ประมาณนี้นะ โอเคก็เราต้องใช้ชีวิตให้ครบ สี่สิบ นาทีนะครับให้โตให้ได้นะครับวันนี้ ตัวนี้ก็กินได้ทั้งพืชและสัตว์นะครับน่าจะเล่นไม่ยาก ก่อนอื่นก็ต้องหาอาหารก่อนนะครับ เมื่อกี้รีวิวแป๊บเดียวอาหารลดไปจะหมดแล้ว เดี๋ยวเรามากินน้ำนะครับ ดื่มน้ำ โอเค ดูท่าไอ้นี่ดีกว่านะท่าทาโคลนเป็นไง เวลาเขาหมอบนี่คือจะจมลงไปดินเลย มองไม่เห็นเลย เหมือนตัวเขาจะแบนมากนะตัวเล็กแล้วก็แบนด้วย สงสัยต้องรอดูท่านอนท่าหมอบตอนที่โตนะ ข้างหน้ามีอาหารพอดี ขอแวะไปกินหน่อยแล้วกัน ชึบ ซากอะไรวะเนี่ย แมกนาโรตัส แมกนาโรตัสนี่เอง น่าจะมีใครฆ่าไว้นะ เราก็กินซากไปอะ หวังว่าจะไม่มีตัวน่ากลัวแถวนี้นะ ตอนนี้แมปก็ตกแต่งไปด้วยลูกกวาดนะครับต่างๆนะ เทศกาลคริสต์มาสและก็ปีใหม่นะครับ ก็จะมีพวก กล่องของขวัญนะครับมีบอสในเกมด้วยนะ เราลองไปหาเก็บดูดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง โอ้ยตรงนี้โอ้โห ผักเยอะมาก เหมาะสำหรับการดำเนินชีวิต ตัวนี้เวลาเล่นผมรู้สึกให้ความรู้สึกเหมือนกับยูระผสมกับแอริสเลยนะ มันรู้สึกว่า มีความศักดิ์สิทธิ์ มีความเป็นเทพเจ้านะ ตัวนี้มีกล่อง เก็บมาโอ้โห ได้ของว่ะ จริงๆมันจะมีให้ตอบคำถามอะไรหลายอย่างนะแบบชื่อตัวละครทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้ ซึ่ง ผมก็ตอบถูกบ้างไม่ถูกบ้างบางทีเพราะว่าไม่ค่อยรู้จักตัวละครมากนะ เปิดกล่องแรกก็ได้ของเลยแจ่ม หวังว่าจะโชคดีแบบนี้อีก มีกล่องอีกตรงนี้ ลงไป หยิบ เอ้า จมน้ำนะฮะ อะไรเนี่ย อาโซนอส เบรด อ่า ถูก <laughs> ง่ายๆ นี่เคยเล่น อันไหนเคยเล่นผมจำได้ แต่อันไหนไม่เคยเล่น ผมก็ไม่รู้จัก ต้องเดาอะ เราต้องหากล่องอีกอะ ด้านบนอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็น ตัวอะไรสักอย่าง บินได้ เฮ้ย โอ้โห ทำกันทำไมเนี่ย มาพ่นใส่ฉันทำไมไอ้ตัวบ้านี่ มันจะเอาอะ มันจะเอาอะ ก็มาเดี๋ยว ก็มาเดี๋ยว เอาก็เอา เอาก็เอา ก็มาดิ ก็มาดิ มันพ่นไฟได้ มันขี้โกง เย้ย ย่า มันพลิ้วจังเลยวะ กัดไม่โดนเลยไหม แกพลิ้วเหรอ พลิ้วเหรอ บ้าดิ ไอ้บ้าดิ ไอ้บ้าดิ นี่แน่ กัดเข้าไปอะสามห้า เหนื่อยเหรอ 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 เอ้ย เฮ้ย กัดไม่โดน โอ้ย บลีด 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 อ่ะ ย่า ย่า ตายสักทีสิโว้ยโอ้ย เฮ้ย ทำไมมันโหดจังวะ โหดมาก โหดมาก ฉันจะไม่ตาย ฉันจะไม่ตาย เอ้ย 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 โอ้โห โคตรโหด โคตรโหด เฮ้ย เฮ้ย อ้า โอ้ my god เฮ้ย ตายว่ะ ตัวนี้กล่องอะไรเนี่ย กล่องสุ่มอันนี้จะได้เลยหรือไม่ หรือต้องทายชื่อ อันนี้ซูชู ซูชู มันใช้ท่าอะไรอะ เบรดเหรอ ถูกเฉย <laughs> ถูกเฉยเลย โอเค เดาถูกเฉย เอาไอ้นี่ไอ้นกนั่นนี่นะ ฟลิกลิส ไอ้ที่มันฆ่าเราเมื่อกี้ ตัว อ๋อ ชื่อมันฟลิกลิส อ๋อ ชื่อคนเล่นอีกอันนึง นกชื่อฟลิกลิสนะ เป็นนกที่แสบมาก กินอาหารดีกว่าครับ เติมอาหารให้เต็ม ตอนนี้โตได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว วันนี้จะโตได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง หวังว่าจะไม่โดนฆ่าอีกเนี่ย กล่องเยอะมาก กล่องสุ่มเยอะมาก อะไรวะเนี่ย อันนี้ผมขอไม่เล่นแล้วกันครับ ผมไม่รู้จักชื่อจริงๆอะ ถ้าแบบทาย ability ยังพอไหวอยู่นะ ยังพอเดาได้ บีซูเหรอ บีซูคืออะไร เอ่อ Poison Attack อ่าถูกเฉย <laughs> อันนี้ยังพอเดาได้นะ แต่ถ้าเป็นชื่อนี่ผมไม่เป๊ะนะ เดายากจริงๆ ตอนนี้เราโตได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าโตไวมาก เราไปหาล่าบอสดีกว่า ไอตัว snowman อะ ที่มาพร้อมกิจกรรมคริสต์มาสนะ มันจะเกิดตาม map นะครับ เราต้องสุ่มหาตาม map ไป ถ้าฆ่ามันนะครับ ก็จะได้ไอกระดิ่งนะ เป็นแต้ม เอาไปแลกของ แลกตัวละครคริสต์มาสนะ ตัวนี้มีกล่อง ให้ทายอะไรไหม อีกแล้ว ไม่เอา ฉันไม่ชอบภารกิจนี้ ตอบมั่วๆไป กลามอส ง่ายๆเนี่ยเนี่ย <laughs> เออ แต่ผมไม่ดูเองแหละ ผมขี้เกียจทำภารกิจนี้ มัน มันจำชื่อไม่ได้ อย่างที่บอกเนี่ย ผมไม่ได้เป๊ะ เพิ่งจะเล่นได้ไม่นาน เราอยู่โซนนี้ก็ดีนะ มีอาหารให้กินเยอะมาก มีทั้งเนื้อแล้วก็มีทั้งผลไม้เนี่ย มีกล่องไหม มีกล่องเกิดไหม มีกล่องไหมแถวนี้ อยากเจอกล่อง ไปดูทะเลทรายไหม เผื่อจะมีเพื่อนเยอะนะ มีหนึ่งกล่อง มีสองกล่องนะ เอากล่องด้านบนก่อน ตรงนี้ ชึบ ได้ของเว้ย กระดิ่งมา อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย ชอบแบบนี้ อยากได้แบบนี้ มันถึงจะเรียกว่าคุ้ม ไอ้กล่องสุ่มที่ให้ทายชื่อนี้ไม่เอา ไม่อยากได้ ผมชอบให้มันเดินบนพื้นมากกว่าบินอ่ะ <laughs> มันน่ารักอ่ะ เหมือนหมาไส้กรอกเลยอ่ะ เป็นสัตว์เทวดาตัวน้อย อันนี้ให้ทาย ability นะครับ ทูชอไววา ตัวนี้ Necro Poison ผมจำ <laughs> ไม่ใช่เหรอ จำผิด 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 ผมแกล้งนะ ผมแกล้งจำผิดให้เพื่อนๆได้ทายเนี่ย โอเค ตัวนี้ เย้ กล่องสุ่มได้ของ ของดี ของดี เก็บมา เก็บมา แล้วอันนี้ล่ะ ทายอีกแล้ว ตัวนี้ผมไม่เคยเล่นด้วย เอ่อ อันนี้แล้วกัน ไอ้ถูก <laughs> เดาจนถูก มั่วจนถูก โอเค ข้างหน้าอีกกล่อง เปิดดูสิ อันนี้ไจโรดัส ไม่มี breed breed เหรอ ผมจำได้อ่าตอนนี้เราเป็น ตัวไวทีแล้วนะครับ หน้าตาก็จะ เหมือนกับมังกรแล้วก็มีเขาเหมือนกวางนะมีหนวดยาวมาแล้ว เหมือนหนวดปลาดุกนะฮะโอ้พูดเสียเลยหนวดแมงสาบแล้วกันเอ้ยไม่ใช่ มีปีกที่ยาวนะครับแล้วก็มีหางที่มีขนออกมา ตัวก็มีขนนุ่มนิ่มออกมาเยอะแยะนะครับแล้วก็มีอ่าริบบิ้นพันตัวเหมือนเดิมนะ ริบบิ้นจะเห็นชัดขึ้นนะครับ หูของมันก็ยาวขึ้นนะครับ มีปีกที่สยายยาวขึ้น ลำตัวโคตรยาวอ่ะ ตอนนี้ยังไม่สามารถ พ่นเมฆได้นะ แล้วก็ผมรู้สึกหิวแล้ว กลับไปที่เดิมไปกินอาหารดีกว่านะ โตได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รู้สึกว่าพืชผักจะเกิดโซนนี้นานแล้วนะ โอเคกินอาหาร โอเคดื่มน้ำนะ ไม่ว่าจะโตแค่ไหนขาน้องก็ยังสั้นอยู่นะ ขาหรือแง่งขิงวะเนี่ย นึกว่าแขนคาโน่ วันนี้เรานอนบนบนภูเขาดีกว่านะ ภูเขาหิมะ แล้วก็ตื่นเช้าเราจะได้ไปหาไอ้กล่องใหม่อีกทีนึง ตัวนี้รู้สึกว่าจะมี glimmer นะครับผมก็หวังว่าจะเป็น glimmer ได้นะ อยากรู้มันจะสวยแค่ไหนนะ นอนตรงนี้แล้วกัน แต่ว่าตัวเราเนียนกับไอ้น้ำแข็งอยู่นะ ผมว่านอนบนน้ำแข็งได้นะนอนเนียนๆอ่ะ เกาะไปเลย ไม่มีใครเห็น โอเค นอนลงไปลูก นี่ไงถ้านอนก็จะเป็นการขดนะครับ บนน้ำแข็งมันไม่ตัวจมเหรอวะ อ่ะก็ขดประมาณนี้ก็ยังจมอยู่นะ เช้าแล้วเดี๋ยวเราไป ผจญภัยกันต่อนะครับตอนนี้ตื่นมาพบกับพายุนะแล้วก็ หิมะตกหนักมาก แล้วก็ตรงนี้ยังคงมีอาหารนะ และมีกล่องด้วย กล่องหายต่อหน้าต่อตา บุญมีแต่กำบัง ยังไม่เจอบอสเลยฮะ อยากเจอบอส ไอ้ snowman อยากปะทะบอส เสียงพายุทำไมใกล้จังวะ เหมือนจะพัดมาทางนี้ อย่านะ ไม่อยาก ล่องลอยในพายุ มาทางนี้จริงด้วย เหมือนรู้ รีบบินหนีนะครับ หาที่หลบ มีกล่องข้างล่างอ่ะเสียดายอยากได้ ขอกล่องได้ไหมด้วยความโลภของฉัน ด้วยพลังแห่งความโลภ หยิบกล่องมา พายุมาแล้วเว้ยเอ้ยได้ของ <laughs> ตัว ตัวทองเลยเมื่อกี้ได้ของ เย้ยมันมาแล้วพายุ รีบไป รีบหนีรีบเพน เขาทำได้ไหม ฉันจะเข้าถ้ำ มีใครอยู่ไหม ไม่มีเนาะ อย่ามีเลย โอเค ดื่มน้ำนะ ดื่มน้ำ รอพายุสงบ เดี๋ยวเราไปเก็บของ เฮ้ย เป็นพัดมาข้างใน ผมไม่ไว้ใจข้างในว่ะ ผมเคยโดนพายุดูดจากในนี้นะ ทั้งนั้นที่หลบแล้วมันเป็นรูปบ้านสีเขียวขึ้นมา มันยังโดนอ่ะ เจ็บด้วย หยิบกล้อง อันนี้ อ่า ผมไม่รู้จัก ผมทายมั่วแล้วกัน ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นประสบการณ์ ตอนนี้พายุหายแล้วนะ เหลือแค่ความหนาว หนาวมากอะหนาวเก้า สงสัยคงต้องรอหนาวนะเอ้ย ไอตัวนี้ตัวเดิม ไอตัวเดิมนี่ว่า อย่าทำอันตรายฉันนะ ไอตัวจิ๋ว เขาชื่ออะไรเนี่ย ชื่อตัวละครฟลิกลิสแต่ชื่อมันตัวนี้ชื่อโคกยานะ แก อ๋อ เขาไม่ทำอะไรแล้วอะ ผมก็ไม่อยากต่อสู้นะครับ เพราะว่าตัวเรานี่เป็นไม่ใช่สายแบบ ต่อสู้อะไรมากมาย เฮ้ย สวัสดี ฉันมาอย่างเป็นมิตร โอเค สวัสดี แล้วก็ bye bye ผมต้องออกไปล่าบอส เขาทักอะไรมาหรือเปล่า ไม่นะ ไอ้บอสอยู่ไหนวะ ตอนนี้ก็โตได้ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โต เอ้ย นี่ไงบอส เจอแล้วเฮ้ย ทำไมผมบินโคตรช้า อ้อย สิบสาม นี่วะ โอ้โห ความหนาว สิบสาม ฉันหนาวเหลือเกิน ฉันต้องหาที่พัก หนาวแบบนี้ไม่ดีแน่ เดี๋ยวตายอะ เข้าตรงนี้ได้ไหม เข้าไปหลบไม่ได้อะ เออ หลบได้อยู่ โอเค ถึงจะเล็กไปหน่อย แต่ก็ยังพอคุ้มกะลาหัวได้ นอนพักสักครู่นะ ให้ความหนาวมันลดลง ตอนนี้เลือดเรานะครับ พันเก้าร้อย นะ เลือดเต็ม สามพันสองร้อย อืม damage ยังน้อยอยู่เลย พายุหิมะก็ตกครับ แล้วก็ตอนนี้เราหายหนาวแล้ว ออกไปก็น่าจะหนาวอีก แต่ผมจะออกไปท้าลมหนาว ไปจัดการไอ้ snowman นั่น เฮ้ยเฮ้ยมันปล่อยพลังแล้วว่ะ เวลาคนมาใกล้มันจะปล่อยพลังเหรอ นี่แน่ กัดหัว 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 เฮ้ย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 หลบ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  โอ้โห พลังของมัน เฮ้ย ย่า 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 กัดหัวเออสี่สิบสี่สิบสี่สิบเย้ย ถอยก่อนถอยก่อนโอ้โห มีระเบิดมีระเบิดมีระเบิดรอบตัว เรากัดเข้าทีละสี่สิบห้าสิบสี่สิบห้าสิบโอเค บางทีก็ห้าบางทีก็สี่สิบ ย่า ย่าย่า ไปไปไปอุ้ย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 อะไรเนี่ย ไอ้ไม่เอา โอ้โหกล่องอยู่ตรงนี้พอดี ไอ้บ้า กำลังสู้เลยอ้อย บังหน้าจอย่า ย่า ฮ่า ย่า ตายสักทีไอ้ snowman เรียบร้อย ตายไหม น่าจะตายอยู่นะ ผมว่าเราปราบมันได้นะเมื่อกี้ แต่ไม่ drop ของอะไรเลย หรือว่ามัน drop ไอ้ แต้มเข้ามาแล้ว น่าจะใช่นะ ตัวนี้พืชโคตรเยอะ ตอนนี้มันก็ น่าจะเกิดอีกนะครับ snowman ก็จะเกิดเรื่อยๆใน map ก็ต้องบินหานะ map ก็สวยงามนะครับประดับตกแต่งด้วยพวกของต่างๆนะ มีโคมไฟอันนี้มีกล่อง ลงไปเก็บก่อนเลย เย้อันนี้ได้ไอ้หยิบมาเอ้ยอะไรวะเนี่ย ชื่ออะไรวะ เออช่างมันเถอะ ไม่เอาไม่ทายอันนี้ผมไม่สนใจ ต้องให้คนที่เป๊ะจริงๆนะครับถึงจะเล่นได้ โอเคมีอีกไหม snowman โหบรรยากาศตอนเช้านะครับสวยงามมาก แสงอาทิตย์เรืองรอง เย้ตอนนี้เราโตแล้วนะครับเป็นอดัลเรียบร้อย ลงมาดูหน้าตาหน่อยสิเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเวลาบิน เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โห เวลาบินน้องจะมีแบบ เป็นเหมือนเมฆนะครับเป็นเหมือนลมแล้วก็เมฆ อยู่ใต้ปีกนะ สวยงามมาก เวลาล่อนล่ะ เวลาล่อนก็มีนะ คล้ายๆกับเครื่องบินเลย เหมือนกับเครื่องบินเจ็ต สวยงามอ่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูนะครับด้านล่าง ดูหน้าตาหน่อยสิ โอ้ปีกนี่ ยาวมากๆเลยนะครับ ลำตัวก็ยาวขึ้นขนนี่หนาฟูฟ่องมากขึ้น หน้าตานี่ดูแหลมขึ้นนะหูโคตรยาวอ่ะ มีเขาที่ใหญ่มากนะครับเหมือนกวางเรนเดียร์ของซานต้าเลย หนวดก็ยาวนะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่สวยงามมากๆนะครับตัวนี้ โคตรเท่อะ เฮ้ย ตรงนี้มีบอส มีบอสอีกแล้วว่ะ มีบอสต้องจัดการว่ะ เย้ย เออ เดี๋ยวผมอธิบายนะครับ อธิบายให้ฟังใหม่นะ ไอ้ท่าต่างๆนะ เมื่อกี้ผม ออกเซิร์ฟไปก่อน เพราะว่ามันมี เทวดาตัวน้อยนะครับ ออกมาผจญภัย ขับรถเสียงดังมากก็เลยออกไปพักก่อนนะ เดี๋ยวจัดการตัวนี้เสร็จเรามาอธิบายท่าพ่นไฟนะ ว่ามันเป็นยังไง โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ผมโดน ผมโดนหนักมาก แต่ผมจะกำจัดมันให้ได้ ไอ้ snowman ตัวร้าย กัดมัน กัดมัน บินไปลูก บินไป บินไปลูก เฮ้ย ตายเหรอ ตายหรือหาย ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ตอนนี้เลือดยังไม่เต็มนะครับ แล้วก็ stamina เหลือครึ่งหนึ่งนะ น้ำ น้ำก็ยังไม่เต็มนะ ผมจะกดท่านะครับ กดพ่นเมฆไป stamina ก็จะเพิ่มนะครับ แล้วก็น้ำเพิ่มจนเต็มเลย แล้วก็เลือดเพิ่มด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราจะได้ buff นะครับ เป็นอ่าตอนนี้เหมือนเราจะเป็นการคลุกโคลนนะครับ และก็ skill พ่นเมฆเนี่ยจะมีผลคูณสองนะครับ เมื่อเราตกเลือดนะ หรือว่า bleeding นะ มันจะรักษาอาการโดนเผานะครับ อาการติดพิษ และก็เพิ่มอัตราการรีเลือดนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยกลบกลิ่นเราไปได้นะครับ เก้าสิบ นาทีนะ เหมือนการคลุกโคลนอ่ะ กดพ่นไปก็เป็นการคลุกโคลนนะ อัตโนมัติ โคตรแจ่ม แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ glimmer นะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยฟาร์มใหม่ก็ได้ ตอนนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้าใกล้สู่ความจริงแล้ว เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าผมจัดการ snowman ได้หรือเปล่าเนี่ย อะไรลอยๆเนี่ย นี่ไงไอ้ snowman เหรอเนี่ย โอ้ยทำไมมันเหมือนมัน ผมหาไม่เจออะแต่ผมเจ็บ มันล่องหน ตรงนี้แน่เลยเนี่ย ตรงนี้แน่เลยเนี่ย ตัวมันยังไม่มา มันอาจจะล่องหนนะ แบบว่า bug ผมว่าเราไปดีกว่าวะ สู้ไม่ได้ อันตรายเกินไป อ่า ตอนนี้เราเป็น Elder แล้วนะครับ กด Become Elder อ่า หน้าตาก็จะไม่ต่างกับตัว Adult นะครับ เพียงแค่ตัวใหญ่ขึ้นนะ เพิ่มเลือดมานิดหน่อยนะครับ แรงกัดเท่าเดิม เพิ่มแค่เลือดนะครับ <laughs> ไม่คุ้ม ไม่ค่อยคุ้มนะ บินช้าลง แต่บางตัวก็คุ้มนะ แต่ตัวนี้ผมว่าไม่คุ้มว่ะ เฮ้ย ด้านล่างมีตัวนะครับ หลายตัวเลย สองตัว ตรงนี้มีเสียงร้อง โอ้ยแหลกว่ะ ผมอยู่เซิร์ฟที่มีต่างชาติ เยอะนะ ตรงนี้ก็เลยน่าจะแหลก ไปล่า snowman ดีกว่านะครับ แล้วก็เป็น Elder ก็น่าจะสู้กับมันได้แบบ สมน้ำสมเนื้อมากขึ้น แล้วก็เดี๋ยวจะจำแต้มตรงนี้ไว้นะครับ มีเอ่อ สี่ร้อยสิบเจ็ด นะ เวลาค่ามันมันเพิ่มเท่าไหร่ผมก็ลืมดูอ่ะ เราจะมาเก็บกล่องกันก่อนนะ อันนี้ให้ไทยแล้ว ฮูชิเกะ ฮูชิเกะ เบรด ไม่ใช่ <laughs> บลีดนะ ผมก็เดาไปอะ ฮูชิเกะผมยังไม่เคยเล่นเลยมันตัวไงวะ ด้านบนมีอีก สองกล่อง ชึบ อ่า อันนี้ อ่า ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก ไม่เอา ตอบมั่ว ตอบมั่ว Hell Lion Warden อ๋อ ไอตัวที่เพื่อนๆขอมาให้เล่นเยอะมากตัวนี้ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ อาจจะเป็น part ต่อไป ก็เป็นได้ อันนี้บัฟ ยูโรปี้ ผมเคยเล่นไปแล้ว มันมีพลังอะไรวะ อืม ผมจำไม่ได้ว่ามันมีพลังป้องกันอะไรอะ ป้องกันพิษเหรอ อันนี้หรือเปล่า Bleed Defense อ่า ถูกอะ นี่ถ้าตอบพลาดนี่เคยเล่นแล้วตอบพลาดนี่จะแย่มาก โอเค snowman อยู่ไหน ตอนนี้อากาศค่อนข้างหนาวนะ snowman ว่ะ ตอนนี้มีแต้ม สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด จะลองดูนะครับว่ามันจะเพิ่มแค่ไหนนะ จาก สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กัดเข้าไปอะ กัดเข้าไป กัดรัวๆ อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว ลงไปกัดตีนมาเลย นี่แน่ นี่แน่ ไอ้ snowman กัดไม่โดน <laughs> หน้ายาวไป เฮ้ย มันปล่อยพลังมา บิน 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 โอ้โห เกือบโดน เกือบโดน นี่แน่ สี่สิบ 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 กัดเข้าไปอะ เข้าทีละ สี่สิบ อยู่ แต้ม สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด จะเพิ่มแค่ไหน ตายสักทีสิโว้ย โอเค ลงไปกัดเลย ลงไปกัดเลย ไม่กลัว ไม่กลัว กัดเข้าไป บินหนีก่อนตอนนี้ เลือดท่วม เลือดท่วม พ่น พ่น พ่นให้มันฮิว พ่นให้มันฮิว พ่นใส่ได้ไหม snowman ย่า พวกนี้พ่นไม่เข้านะ เอ้ย พลังมันมาแล้ว โอ้โห มันโหดมาก กัดเข้าไป กัดไม่โดนอ่ะ ถ้าแบบว่าหน้าเราตรงๆก็กัดไม่โดนนะ ต้องแบบว่าให้ให้มันอยู่ตรงกลางตัว อืมอืมเฮ้ยผมจะตาย ไม่นะ ตอนนี้หมอก หมอกจัดมองไม่เห็นเว้ย ผมมองมันไม่เห็นนี่ไง เฮ้ยพลังมันตรงนี้ หลบมา กัดหัวกัดหัวอืม อย่า อย่าเฮ้ยมันควร พ่นไฟพ่นไฟพ่นเมฆดิ พ่นเมฆพ่นเมฆ มันหายไปอีกแล้ว อืม เอ้ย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 ไม่ตายสักทีไม่ตายสักทีตายยังตายยังตีเออ นี่ไง เรียบร้อยครับมันตายเรียบร้อย มันตายไปแล้วนะครับหน้าคว่ำเลย เราได้แต้มนะครับจาก สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เป็น ห้าร้อยหกสิบหก นะ ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ก็บาดเจ็บ เจ็บมากๆ เจ็บโคตรๆเลยขึ้นไปหลบด้านบนภูเขาดีกว่านะ ไปนอนพักนะ พ่นไฟให้อัตราการฮิวมันเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ไฟดิผมชอบเรียกรวมว่าไฟนะพ่นเมฆพ่นเมฆเรียกให้ถูกคือพ่นเมฆ จริงๆมันคือลมหายใจแหละเบรดนะ มีทั้งลมหายใจไฟ ลมหายใจน้ำแข็งต่างๆ แต่ของเราเป็นเมฆนะ โอเคถ้างั้นก็สำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะ ผมก็จะขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เราจะมาเล่นกันต่อใน part หน้านะ ถ้าวันนี้ใครชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วย วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย ไว้พบกันใหม่นะครับ